เป็นคนท้องเสียง่าย เป็นริดสีดวง แล้วก็ท้องอืด กินอะไรมาเหมือนคนท้อง เคยเป็นทั้งซึมเศร้า ภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบ ไซนัส ต่อมหมวกไตล้า น้ำเหลืองเสีย ร้อนจากข้างใน ก่อนหน้านี้ทานยาตามแพทย์สั่งตลอด แล้วเราก็เริ่มมาสายธรรมชาติ แล้วเราก็เริ่มมาสายธรรมชาติ พอเราไม่สบาย เราก็เลยไปซื้อหนังสืออ่าน มันมีเรื่องสมองมั่ง เรื่องลำไส้มั่ง พออ่านปุ๊บทุกอันเหมือนกันหมด คือสุขภาพมาจากลำไส้ 80-90% พอถ้าเกิดว่า bad bacteria มันเยอะ เขาก็ส่งผลต่ออารมณ์ ก็เลยนอนกลับมาดูงั้นก็โปรไบโอติกสิ อ้าว แล้วก็กินเลย กิมจิทำเองด้วยนะโยเกิร์ต
พอเข้าใจว่าเป็นแหล่งของโพรไบโอติก
โอ้แน่นอน <laughs> แต่กลายเป็นว่ากินแล้วอักเสบ ตัวนี่บวม มันเป็นเพราะว่าโปรไบโอติกมันมีไม่เยอะ แล้วเป็นของหมักของดองอีกต่างหาก เรามีอาการภูมิแพ้แฝงด้วย เป็นหลายอย่าง มันไม่ใช่ว่าเรื่องโปรไบโอติกอย่างเดียว มันมีเรื่องอย่างอื่นเข้ามาด้วยอะค่ะ มันกลายเป็นว่าร้อนจากข้างใน แล้วเป็นผื่นผิวหนังที่เป็นแบบเหมือนพุพองอะเป็นทั้งมือก็ล้างจานไม่ได้นะ ล้างนิดนึงคือไปแล้วอะก็เลยมาดูโปรไบโอติก พอนึกถึงโปรไบโอติกแล้วถึงที่ไหน ตอนนี้ก็จะเป็นของเกาหลี ของอเมริกา เราก็ไปดูของอเมริกาเลย มีอะไรบ้างก็นั่ง read ออกมา อ๋อยี่ห้อนี้มีสายพันธุ์นี้ เอาแล้วมันต่างกันยังไง โยเกิร์ตมีชีวิต แล้วทำไมเป็นเม็ดๆเป็นยังไง มีส่งแบบธรรมดากับส่งแบบรักษาอุณหภูมิ ตอนนั้นเราเห็นของถูก อ้าว รักษาอุณหภูมิส่งมาไทย ก็ตายหมดสิ ก็ทำไมไทยไม่มีหรอ คือตอนแรกเข้าใจว่าเยอะยิ่งด
อ่าอ่า
ีจำนวนเชื้อเยอะๆนั่นแหละ
ใช่
เพราะเราไม่มีเราต้องกินเข้าไปเยอะๆ แล้วพอเราไปดูเพจวิโนนาก็มีวิดีโอมาบอกว่าถ้าเยอะเกินไปน้องแย่งอาหารกันกินแล้วก็คิด
ใช่ใช่แย่งกันโตในร่างกาย
เออว่ะเหมือนไปปาร์ตี้อ่ะคนเยอะไปอาหารไม่พอเราก็เลยอ๋อโอเคงั้นก็เลยลองของวิโนนาแล้วก็ลองกินดูจุดแรกตอนตัดสินใจคือมีชีวิต เพราะว่าเรามองของเมืองนอกมันมีขาย
ตอนนี้ทานมาได้ประมาณ
3-4 เดือน คือมันเป็นความเชื่อใจความน่าเชื่อถือ เป็นคนท้องเสียง่าย เป็นริดสีดวง แล้วก็ท้องอืด กินอะไรมาเหมือนคนท้องอ่ะ ก็คือเราไม่มีจุลินทรีย์ที่เพียงพอที่จะไปย่อยไฟเบอร์ตัวนั้นๆ แต่อันเนี้ยตั้งแต่กินวิโนน่ามาอาการท้องป่องลดน้อยลงมาก จากปกตินี่คือป่อง แล้วก็ยุบน้ำหนักสวิงถึง 3-4 โลเลยอะค่ะเราไม่ได้กินเพื่อขับถ่ายนะ คือจริงๆเคยเป็นคนถ่ายปกติ แล้วร่างกายผิดปกติ แสดงว่ามันต้องมีอะไรข้างในที่มันพัง มันก็ส่งผลมาทางระบบ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ในการกินก็คือเราเหมือนกับวกกลับสู่ธรรมชาติ อันนี้คือในส่วนตัวนะคะ ก็เลยจะกลับมาที่ back to basic ที่มันควรจะเป็น มีแต่คนสงสารเราที่เราอะป่วยตั้งแต่อายุยังน้อย แต่เราอะรู้สึกว่าเราโชคดี เพราะว่าพอมันรู้แล้วเราต้องการแก้ไขอะมันดูแลร่างกายได้ไวกว่าคนอื่น อย่าปล่อยให้ร่างกายพังจนไปถึง stage ที่ว่าร่างกายไม่รับอะไรแล้วอะต้องไปแก้ที่ปลายเหตุ แล้วต้องใช้เงินมหาศาลที่เราเก็บมาทั้งชีวิตไปจ่ายตรงนั้นทำไมเราไม่ทยอยสะสมให้ร่างกายมันแข็งแรงไปเรื่อยๆ มันถาวรกว่า แล้วพอไปถึงปลายทางมันมีความสุขกว่า